กลิ่นมันหอมมาก
เป็นไง
ขออีกคำเมื่อกี้ชิ้นเล็กอาจจะไม่ชัด
แหม ยกให้เลยยกให้เลย
ไม่ได้แบบข้างในมันไม่ได้หวานมากแต่มันแบบละมุนละมุน
ตอนนี้นะครับอยู่ใน 110 บาร์เช่นเดิมนะฮะแต่ว่าเป็น part ของ Baked by Ball นะครับ Baked by Ball เนี่ยกระถุงนี่เนาะก็คือพี่บอลทำขนมขายเยอะมากวันนี้ก็เลย พาเอียงมาชิมขนมของพี่บอลกันแล้วเดี๋ยวเอียงจะได้เลือกซื้อกลับบ้านถูกว่าอะไรเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากสิ่งแรกเนาะ สิ่งนี้ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่ามันคือสิ่งเรียกว่าบาฟก้าบาฟก้าเป็นขนมปังแบบสไตล์ตุรกีที่มีพื้นฐานจากขนมปังบริโอชคือขนมปังที่มีเนยเยอะๆแล้วเอามาบิดเกลียวมี2ไส้เอียงเป็นสายคาวแล้วให้ชิมสายคาวก่อนก็คือสีเขียว สีเขียวคือเป็นซอสเพสโต้ ก็คือเป็นซอสโหระพาเหมือนที่กินในสปาเกตตี้อิตาเลียนอ่ะ
อืมเพสโต้
เดี๋ยวลองดูนะฮะ ก็จะมีความหอม
อืมหอมแบบเพสโต้อ่อน
แต่เหมือนที่บอกเขามีสมุนไพรบางอย่างอย่างนี้ด้วยซึ่งกินแล้วก็ยังมีความแบบ เป็นขนมปัง สายคาวที่มันแบบ มีความแบบ หวานนิดๆแต่มีชีสด้วยยังมีชีสด้วย
ๆรู้สึกเหมือนได้กินข้าวเลย
สายคาว ยังถูกใจแน่นอน มาถึงตัวหวานบ้างตัวหวานของพี่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นช็อกโกแลตกับถั่วพีแคนนะฮะ
ถั่วเน้น
เหมือนนั้นช็อกโกแลตไม่จัดมากนะเป็นสายหวาน
ๆใช่มันแบบไม่ได้หวานมาก แบบมันกลมกับขนมปังพอดี แบบไม่ได้หวานโดด
ดีงาม สิ่งเนี้ย เราชอบมากแต่ไม่รู้เอียงจะชอบเหมือนเราหรือเปล่าสิ่งนี้เขาเรียกว่าควินยามันควินยามันคือเหมือนเป็นแป้งกับเนยพับเป็นชั้นๆในครัวซองแล้วก็เป็นคาราเมลข้างใน
อืม
มือเลย อันนี้คือเป็นสิ่งฉันโปรดปรานที่สุดและครั้งแรกฉันได้เคยกินนะถ้าคนเคยดูนะเรากินครั้งแรกคือเจ้าของโดมินิกแอนเซลเบเกอรี่ซึ่งเป็นแบบเชฟชื่อดังที่มีสาขาที่นิวยอร์กเนี่ยแต่กินที่สาขาลอนดอนก็คืออันนั้นคือเหมือนต้นแบบในใจแล้วว่าของพี่บอลอะ ใกล้เคียงต้นแบบนั้นมาก พร้อมแล้วนะฮะชิมฮะ
กลิ่นมันหอมมาก
คือ อัดเลี้ยงจะแบบไม่เก่งเราเล่าให้ฟังว่าพูดถูกไหมนะ ผิวนอกจะมีความกรอบ
ถ้าข้างในข้างนอกกรอบแล้วข้างในมันเออฉ่ำ
ข้างในคือฉ่ำเนย แต่ว่าฉ่ำเนยอ่ะคือเนยคือหอมแบบ
แล้วมันหอมมาก
แล้วมันมีความหวานแต่ความหวานเนี่ย มันเหมือนเป็นน้ำตาลคาราเมลมันจะหวานหวานหอมๆใช่ไหม ซึ่งจริงๆนะเนี้ยเขาเสิร์ฟมาอาจจะไม่ร้อนแล้วถ้าเอียงไปอุ่นแบบ
อืมถ้าร้อนน่าจะอร่อย
ถ้าไปอุ่นเตาติ้งนะจะยิ่งแบบ
ฟิน ระเบิดความอร่อย
มาก สิ่งนี้นะครับคือกาเนเล่เป็นขนมฝรั่งเศสที่ถือว่าเป็นขนมที่ ต้องใช้ความประณีตในการทำต้องค่อยๆอบแล้วก็มีความแบบ หอมรัมนะเป็นวานิลารัมนะฮะอันนี้ให้เอียงลองชิมเอียงเคยชิมบักกันเลย
ไม่เคยเลย
อ่ะเดี๋ยวลองดู
ในนี้ไม่มีใครไม่มีอันไหนเคยเลย
กาเดเล่นี่คือไปฝรั่งเศสหรือไปร้านแบบฝรั่งเศสต้องสั่ง
อืม ข้างนอกมันมีกลิ่นอะไรด้วยอ่ะ
มันคือเหล้ารัมที่พอเอาแอลกอฮอล์ระเหยไง
อืม
มันก็มีความหอมหอมอวนๆ
กลิ่นของลำ อืม
แล้วเนื้อข้างในมันมีความแบบ นิ่มๆนุ่มๆแต่ข้างนอกจะมีความผิวกรอบเนาะ
อืมอืม
คือเนี้ยเป็นสายหวานไง คือพวกนี้คือสวรรค์มากแต่การที่พาเอียงเป็นสายคาวมาบอกว่าอร่อยทุกอย่างนี่ก็แบบปลื้มปิ่มมาก คือเป็นการยืนยันว่า ใน EP อนาคตเนี่ยเอียงจะต้องมาอีกแน่นอนเพราะว่าเราพามากินแล้วกินดีกินอร่อย อันนี้เป็นสิ่งที่เอียง เล็งตั้งแต่แรก มันคือเค้กแครอทเดี๋ยวไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่ากล้องเนาะ คือข้างในเต็มไปด้วยแบบ ความแครอทความเมล็ดต่างๆคือเต็มแน่นมาก แล้วเคลือบครีมชีส frosting ข้างบน อ่ะเอาช้อนตัดกันนะฮะ อ๋อ
อืม ชิ้นเบิ่มมาก
แล้วไม่ความแบบความเนื้อแน่นของแครอทเนาะ
เฮ้ยตรงนี้มีพอดี
ไม่รู้ว่าแครอทแต่ละคนเป็นยังไงนะลองชิมกันดูรสชาติไง
อืม
เป็นไง
ขออีกคำ
<laughs> ติดลมแล้วสินะ
เมื่อกี้ชิ้นเล็กอาจจะไม่ชัด
แหม คุณผู้ชมเชื่อใครคุณผู้ชมเชื่อเอียงหรือเปล่าว่าเมื่อกี้ชิ้นเล็กแล้วมันไม่รู้รสจริงหรือเปล่า คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่า เป็นไง
อืม ลูกเกดเยอะมาก
เป็นไง
หวานมาก
คือเขาแช่เย็นมาเนาะคือเนื้อมันมีความแน่นแต่เป็นความฉ่ำ
อืม
และครีมชีสก็กำลังดีมากครีมชีส frosting กำลังดีมาก
แบบ อืม ข้างล่างนี้แน่นด้วยแบบพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ
เมล็ดทั้งหลายแหล่
เมล็ดอืมข้างล่างนี่แน่นมาก
แต่ ตอนแรกคิดว่าเมล็ดแน่นอ่ะมันเนื้อมันจะหยาบปะ
อืม
แต่นี้ไม่หยาบนะ
ใช่ใช่ไม่หยาบเลย
นี่คือฉ่ำ
ฉ่ำแบบไม่แห้ง
นี่คือฉ่ำแบบ ฉันรู้นะว่าเอี้ยมทำอย่างเงี้ยมันต้องการเหมาทั้งชิ้นแล้วอ่ะยกให้เลยยกให้เลย รู้เมื่อกี้แบบไม่รู้รส ดูออกดูออกคุณผู้ชมดูออกเนาะ มันหนึ่งอันนึงช่วงนี้พี่บอลทำขายก็คือชูครีมของพี่บอลเนี่ยลูก150แต่แกดูขนาดลูกก่อน ใหญ่ปะล่ะ อ่ะเอียงเดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าชูครีมไว้ลาของพี่บอลเป็นยังไง
อุ้ย
อ่ะ
โอ้ยดูไส้ข้างใน
เห็นปะคือไส้แน่นๆเด้อ
ว้าว
คือพี่บอลบอกว่าพี่บอลใช้ diplomat cream diplomat cream คือเหมือนเอาวิปครีมผสมกับคัสตาร์ดครีมอะคัสตาร์ดวานิลา
โห
คือวานิลาแท้นะเพราะมีจุดวานิลาข้างในเนี่ยอ่ะเอียงพร้อมแล้วลุย
ไส้ข้างใน น่ากินมาก
คือเราเคยสั่งชิมแล้ว
อืม แบบข้างในมันไม่ได้หวานมากแต่มันแบบละมุนละมุน
ฉันไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวหาว่าอวยพี่บอลดูสีหน้าก็แล้วกันคือชูของพี่บอลอ่ะผิวบนอ่ะข้างบนจะมีผิวคล้ายแบบ เขาเรียกอะไรตามสายมันคล้ายเหมือนคล้ายคุกกี้ข้างบนถูกปะผิวข้างบนอ่ะ
อืมมันจะกรุบกรุบ
ใช่แล้วตัวไส้เขาอ่ะ คือถามว่ามันเป็นไส้สไตล์ญี่ปุ่นไหมไม่ใช่นะเพราะไส้ญี่ปุ่นจะเบากว่านี้แต่ถามอันนี้หนักไหมนี่ก็ไม่หนักตึ๊บนะ
อืม อืม
คือแบบที่บอลบอกคัสตาร์ดผสมวิปครีมมันเลยมีความกำลังดีแล้วไม่หวานจัดแต่มันแบบ
อืม
กำลังดีหมดเลยอะ
แบบที่เจอแบบส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบกัดเข้าไปข้างในมันหวานแต่นี่มันแบบมันพอดีละมุนละมุนแบบ
ละมุนมากแล้ว
เข้ากับ
ตัวแป้งมัน
ขนมปังเออ
โอ้ย
อร่อย
อันนี้ก็คือคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะฮะพี่เอียงเดี๋ยวขออนุญาต ให้พี่เอียงครึ่งเลย
โอ้
ไม่หมดก็ห่อกลับบ้าน ก็เป็น soft คุกกี้เนาะ ฉันว่าก็น่าจะ base รสชาติคล้ายกับ คุกกี้ที่อยู่ในแบบ ไอติมของเขาอะ มีความเป็นคุกกี้นิ่มแบบคล้ำๆอะ เนื้อคุกกี้ เป็นไง
อืม
มันคือคุกกี้เด็กอ้วนปะ
เนื้อแบบ มันแน่นมาก ตัวช็อกโกแลตก็แบบเค็ม
ช็อกโกแลตเข้มตัดกำลังดีแต่ตัวคุกกี้ไม่ได้หวานนะ
อืม
คือบางทีว่ามันจะต้องแบบหวานแหลมแน่ไม่เลยด้วย
หวานหวานเนี่ยช็อกโกแลตมากหวาน
คือตัวแป้งมันไม่ได้หวานมากเลยแต่ตัดกับช็อกโกแลตดีมาก ว่าผมผัดจนแบบ มันคือคุกกี้เด็กอ้วนคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นพาไอต้ามาเป็นเด็กอ้วนแล้วเนี่ย
อืม
สุดท้ายคุกกี้ oatmeal อันนี้เป็นสายสุขภาพของเล็บหรือเปล่า เน้นแบบแครนเบอรี่ ข้าวโอ๊ตอะไรเงี้ยเดี๋ยวเอียงลองหักชิมดู เนี่ย oatmeal นะฮะ อันนี้สายสุขภาพหน่อยเพราะว่า มันมีแบบถั่วเยอะเนื้อมันจะกรอบนิดนึง
อืมนี่มันก็แบบให้ feel แห้งๆหน่อย
ตอนนี้ถ้าคนไม่ชอบคุกกี้แห้งไม่แนะนำเพราะข้าวโอ๊ตธัญพืชคือแน่นเนืองมาก
อืม
นั่นจริง ขนม Baked by Ball เป็นไงพี่เอียงโดยรวมชอบไหม
เด็ดมาก ชอบชอบเลยอันนี้อันดับหนึ่งเลย
ชูครีม
โอเคอันดับหนึ่ง
ตอนแรกพี่เอียงไม่ได้คาดหวังเว้ยแต่แบบ มาแรงแซงทางโค้งมาก
ตอนแรกไม่เห็นข้างในไม่เห็นครีมข้างใน
ก็เฉยๆอะไม่มีอะไร
อืม
ลองลงมาคะแนนอันดับ2
อ่าเป็นตัวเค้กแครอทอันนี้
เค้กแครอทที่คาดหวังไว้เนาะ
ใช่ แล้วก็ต่อมาก็คืออันนี้
คุณยามันเนาะ
ใช่กลิ่นชอบกลิ่นมัน
เนี่ยพี่เอียงเหมือนไอ้นี่ลอกข้อสอบอีกแล้วอะ
เอ้า
คือเราอะคือปกติเราเป็นคนชอบกินควินยามันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานเราอะจะสูงอะพูดดูขิงเนาะเพราะว่ากินครั้งแรกกินฝีมือเชฟระดับโลกอะ เราก็จะเลยมีครั้งแรกที่เรารู้สึกเลยมีภาพจะว่ามันต้องแบบนี้แล้วพอกินของพี่บอลปุ๊บรู้สึกว่า เฮ้ยมีความเทียบเคียงเราเคยเอาควินยามันเนี่ยไปให้บรรดานานาที่เคยไปลอนดอนกับเราอะ แล้วให้เขาชิมเขาบอกเลยว่าใกล้เคียงมาก
อ
กับที่กินกับกินของเทปโดมินิกแอนเซล
ืม
เราเป็นสายอ้วนเราชอบอันนี้อยู่แล้วแต่ว่าแบบชูครีมอะพี่บอลเพิ่งมาทำช่วงหลังนี้ก็เลยช่วงนั้นนะยังไม่ได้มาที่เนี้ยสั่งไปส่งที่บ้าน คือไม่ต้องขวามความผอมเลยคือกินคนเดียววันละลูก
โอ้โห
คือแบบ กินแล้วคือแสงพุ่งเลยส่วนเค้กแครอทจริงๆส่วนตัวเป็นคนไม่ได้ชอบมากสุดตัวเป็นคนไม่ได้ healthy และเค้กแครอททำให้อร่อยแม่งโคตรยาก ทำให้อร่อยนี่คือโคตรยากมากแต่ พี่บอลทำคือแน่นเนือง แต่ยังฉ่ำแต่คุกกี้เอยกาเนเล่เอยกาเนเล่ก็หอมอบอวนดีนะ
อืม
แต่ว่านั่นแหละคุกกี้ก็โอเคบาฟก้าก็ดีว่ะ
อืม
ใช่แต่ว่าจริงๆนะสำหรับคุณนะถ้าบาฟก้า กาเนเล่และควินยามันอะ ถ้าไปอุ่นเตาติ้งสัก5นาทีนะ มันจะยิ่งแบบ
อืม วิน
ยกระดับขึ้นไปอีก
ยกระดับ
อะไรแบบนี้นะครับก็ ต้องขออนุญาตขอบคุณ ไอ้เต้าเอียงมากนะครับที่มาร่วมกับ Eat Around with Bryan วันนี้พี่เอียงจะแบบมีปล่อยวาร์ปปล่อยอะไรไหมฮะ
ปล่อยวาร์ปวาร์ปอะไรดีวาร์ปช่องที่ร้างไปแล้ว
เอ็นดูมากคือพี่เอียงอะ มีช่องที่ล้างไปแล้วช่องหนึ่งซึ่งพี่เอียงก็คือเรียกว่ามาตามใจฉันนะคือพี่เอียงจะเป็นบล็อกที่แบบว่าโอเคเอา
ใช่
GoPro ถ่ายตามที่ท่องเที่ยวแต่ช่วงนี้พอ
ใช่ช่องวอล์ก
ช่วงนี้ก็คือเที่ยวไม่ได้ก็เลยช่องเลยเงียบไปก็ไปตาม
ไม่ใช่ว่าเงียบไป2 ปีแล้ว <laughs> เพราะว่าแบบขี้เกียจตัด
เศร้าซะงั้นอะ
เป็นช่องที่แบบทำกับเพื่อน3 คน
ถ้าเอา
ตั้งแต่ปีหนึ่ง
อย่างนี้แล้วกันเรียกว่าถ้าใครอยากเจอเอียงใน Eat Around with Bryan อีกอะคอมเมนต์กันมาเยอะๆจะได้แบบ
นี่คอมเมนต์ข้างล่าง
ชวนเอียงมาตามกินกันอีกเนาะเพราะว่าเอียงคือไม่คิดว่าเอียงเป็นคนแบบว่า enjoy eating ขนาดนี้เหมือนกันนะถึงแม้ว่าอาจจะแบบบรรยายไม่ได้เยอะมากแต่ก็ enjoy eating มากขอบคุณไอ้เต้าเอียงมากนะครับที่มา Eat Around with Bryan หวังว่าครั้งหน้าคงจะได้แบบว่าใช้บริการดาราช่องคนนี้อีกนะครับ
นี่ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ฝากติดตาม Eat Around with Bryan ทุกช่องทางครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และ Instagram ครับฉันรู้ว่าแฟนรายการทุกคนดูแขกมากกว่าดูเจ้าของช่องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ